เลขฝาโลงหนึ่งสิงหาคมได้มาแล้วนะครับพี่พี่แม่ สี่หนึ่งหก สี่หนึ่ง หนึ่งหก สี่หก ผลที่ได้ครับ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หก ยินดีกับพี่พี่แม่แม่ด้วยนะครับ ที่ได้รับทรัพย์รับโชคได้ทั้งสองที่นั่ง เหนือและใต้ ใครจะไปต่อรอบที่ สิบหก สิงหาคม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ออกไปให้ได้มากที่สุดครับ แล้วคอมเมนต์อวยพรให้ตัวเองคำว่ารับโชคลงมาจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆนะพี่นะ หนึ่ง สิงหาได้รับทรัพย์ไปแล้ว สิบหก สิงหานี้น้องให้เลยนะครับ ขอให้พี่แม่ ได้รับทรัพย์รับโชคไปด้วยกันครับ